สวัสดีครับผมมาร์กนี่คือช่อง ThaiTopFitness วันนี้ผมจะรีวิว Baam My Whey Protein นะครับ หรือว่าที่หลายหลายคนชอบเรียกว่า Baam แดงนั่นเองครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว unflavored หรือว่าไม่ได้มีการแต่งกลิ่นไม่ได้มีการแต่งรสครับ เริ่มแบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้คืออะไรมันคือ Whey Protein ครับ เมื่อเราดูในเว็บไซต์หรือว่าในอินเทอร์เน็ตครับ เราน่าจะงงนิดนึงครับว่ามันมีอาหารเสริมหลายๆประเภทหลายๆอย่างครับแล้วหลายๆคนอาจจะงงว่าโอเคแล้วมันจะมี gainer มันจะมี Whey Protein มันแตกต่างกันอย่างไรครับ ตัว gainer ครับก็จะมี whey protein เป็นส่วนผสม แต่ก็จะมีพวกคาร์โบไฮเดรตและไขมันอีกด้วยนะครับ จะได้รับแคลอรี่และสารอาหารครบถ้วนเพื่อที่จะเพิ่มน้ำหนักตัวได้นะครับ ส่วนของ whey protein อย่างนี้ครับก็จะเป็น whey protein อย่างเดียว whey protein ล้วนๆนะครับไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นใส่เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเหมาะสำหรับทุกคนที่ต้องการโปรตีนเพิ่มเติมครับ พูดถึงส่วนผสมนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านส่วนผสมให้ฟังนะครับ เพราะว่ามันง่ายมากนะครับตัวนี้ครับ Whey Protein Blend Whey Protein Concentrate Whey Protein Isolate แล้วก็ Whey Peptides ง่ายๆนะครับ มีแต่ Whey Protein เพราะไม่มีอะไรมาใส่เข้าไปเพื่อที่จะแต่งกลิ่นให้มันมีรสช็อกโกแลตหรือว่ากล้วยหรือสตรอเบอรี่นะ มันก็คือ Whey Protein ล้วนๆครับ เมื่อเราพูดถึง Whey Protein Concentrate และ Isolate เรามักจะบอกว่า Whey Protein Isolate คุณภาพดีกว่า รวมถึงตัวผมเองนะครับ ผมเคยใช้คำว่าคุณภาพ แต่มันไม่ถูกต้องนะครับ มันไม่เหมาะสม เพราะว่าไอ้ตัวโปรตีนนะครับ มันคุณภาพดีพอๆกันครับ ข้อแตกต่างอยู่ที่ว่า Isolate จะเข้มข้นกว่า เท่านั้นเองครับ หมายความว่าหนึ่งสกู๊ปนะครับ ให้โปรตีนสมมุติว่าให้โปรตีน ยี่สิบหก กรัม Isolate จะให้น้ำตาลศูนย์แล้วก็ให้ไขมันศูนย์นะครับ ส่วนของตัวนี้นะครับที่เป็น concentrate ก็จะให้น้ำตาล สอง แล้วก็ไขมัน สาม นะครับ หมายความว่าถ้าเราพูดถึงแคลอรี่มันจะมีข้อแตกคือมันจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ประมาณว่า concentrate จะแคลอรี่สูงกว่านิดหน่อย แต่ผมก็เชื่อว่าเนี่ยไม่มีใครสังเกตหรอก เพราะว่า diet ของเราในในชีวิตประจำมันไม่ได้เป๊ะขนาดที่จะสังเกตข้อแตกต่างในในแคลอรี่ที่แบบหลักสิบแคลอรี่นะครับ สิ่งที่เราอาจจะสังเกตได้นะครับก็คือแลคโตสนะครับ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่อยู่ในนมนะครับ ตัวนี้จะมีแลคโตสครับ หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนแพ้นมครับ ตัวนี้อาจจะไม่เหมาะสมครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้แพ้นมครับ ผมมองว่าตัวนี้จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า Isolate นะครับ เพราะประหยัดเงินได้ดีกว่าครับ แล้วตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมก็จะมีผมก็ list ไว้แค่เอาง่ายๆนะครับ แค่ สอง ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือใครที่ต้องการโปรตีนแบบเสริมโปรตีนเอาครับ รู้สึกว่ามีการออกกำลังกาย คืออยากจะสร้างกล้ามเนื้อและอยากจะแบบฟิตหุ่นนะครับ เรารู้สึกว่าเอ้ยโปรตีนที่เราได้รับมาในแต่ละวันอาจจะไม่เพียงพอนะครับ ตัวนี้เลยจบนะครับ ข้อที่สองนะครับ เนื่องจากที่ว่ามันเป็น unflavored ไม่มีรสนะครับ ไม่มีการแต่งกลิ่น ตัวนี้เหมาะมากกับการที่จะเอาไปทำอาหาร ไม่ว่าคุณจะทำเป็นแพนเค้กทำเป็นบราวนี่หรือว่าทำเป็นสมูทตี้ที่จะใส่พวกอาจจะวันนี้ใส่พวกกล้วย พวกเบอร์รี่ต่างๆเข้าไปแล้ววันพรุ่งนี้ก็จะใส่ผงโกโก้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ไม่มีกลิ่นเพราะฉะนั้นมันจะไม่ชนกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำนะครับ คุณอยากจะทำแพนเค้กรสอะไรก็ได้หมดนะครับ เพราะตัวนี้ไม่ได้มีการแต่งกลิ่นครับ แล้วถ้าเรากินแบบผสมน้ำเปล่าเฉยๆล่ะ เป็นยังไง คือผมเองนะครับเคยใช้ unflavored ในการที่จะทำแพนเค้กหรือบราวนี่นะครับ แต่ไม่เคยกินแบบผสมกับน้ำเปล่า เดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองกินนะครับ แล้วก็จะพูดถึงรสชาติว่ามันเป็นยังไงครับ ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรามักจะฉีกนะครับ แต่ ผมก็จะใช้กรรไกรครับ จะได้ไม่พลาดครับ เอ่อนี่สกู๊ปอยู่ด้านบนเลยครับ นี่โอเค เดี๋ยวเปิด ผมก็ใช้ของ Vita Strong นะครับ ไม่เป็นไร <laughs> ตัว shaker ไม่ตรงกับ กับยี่ห้อที่ผมกินอยู่ครับ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเราดูเนื้อครับ มันก็จะเป็น เหมือนเวย์โปรตีนคือหน้าตาของมันมันจะเหมือนอ่าที่เป็นรสวานิลล่าครับ มันจะเหมือนเป๊ะนะครับ ไม่มีกลิ่นเลยครับ โอเค ใส่เข้าไป จริงๆแล้วครับ ปกติผมก็จะใส่น้ำเปล่าเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะผสมได้คือไม่มีจะไม่กองอยู่ข้างล่างครับ แต่ตัวนี้ผสมกับน้ำค่อนข้างจะง่ายอยู่แล้ว โอเค นี่ cheers คือมันไม่มีรสนะครับ คือ มันคือรู้ว่ามันคือเวย์โปรตีนมันเป็นโปรตีนที่มาจากนมใช่ไหมครับ คือรู้ว่ามันมาจากนมนะครับ แต่มันไม่ได้มีกลิ่น คือมันเหมือนแบบกลิ่นแบบนมแบบจางๆเลยนะครับ ถ้าเรากินแบบนมวัวนะครับได้แบบจางๆเลยครับ มันก็จะมีรสชาติประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ได้มีแบบวานิลลาสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตครับ มันจะมีแบบนมแบบจางๆครับ อันนี้ผมว่ากินได้ คือถ้าเป็นผมนะครับ แบบนี้กินได้นะครับ แต่เหมาะกับคนที่อยากจะทำเอาไปทำอาหารมากกว่าครับ หรือไม่ก็คนที่เคยกินเวย์โปรตีนแล้วรู้สึกว่าท้องอืดหรือว่ามีอาการที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วเขาสงสัยว่ามันไม่ได้มาจากตัวเวย์นะครับ แต่มาจากส่วนผสมต่างๆ ที่เอาไว้แต่งกลิ่นมากกว่านะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ มันก็เป็น unflavored ครับ ทีนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องราคานิดหนึ่ง ผมจะไม่กล้าที่จะบอกว่าตัวนี้ขายเท่าไหร่ เพราะว่ามันแล้วแต่ขนาดของถุงที่เราซื้อมานะครับ แล้วแต่ว่าเราซื้อช่วงโปรหรือว่าเราซื้อมาเป็นชุดนะครับ แต่ผมอยากจะสอนนิดนึงนะครับ วิธีการคำนวณความคุ้มค่าของเวย์โปรตีนนะครับ จะได้เทียบแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไปนะครับ ง่ายๆ คือบางยี่ห้อเขาชอบโฆษณาว่าเวย์โปรตีน สามสิบห้ากรัมต่อหนึ่งหน่วยบริโภคก็ฟังดูเยอะมาก แต่ดูไปดูมาเอาหนึ่งหน่วยบริโภคเนี่ย ตั้ง เจ็ดสิบ กรัมนะครับ ก็โปรตีนแค่ ห้าสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ครับ เวย์โปรตีนนะต่อ หนึ่ง หน่วยบริโภคครับอยู่ที่ ยี่สิบหก กรัม หนึ่ง หน่วยบริโภคอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสอง กรัมนะครับนั่นแปลว่าในนี้นะครับจะเป็นโปรตีนแบบล้วนๆนะครับ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอา เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นคูณด้วย ขนาด ของถุงนะครับที่เราซื้อมา ตัวเลขที่ออกมานะครับ เราก็จะเอาราคาแล้วก็หารด้วยตัวเลขนั้นนะครับ เราจะได้รู้ว่าโอเคกี่บาทต่อโปรตีน หนึ่ง กรัมนะครับ ตัวนี้ผมคำนวณไปแล้วนะครับ ราคาที่ผมจ่ายไปแล้วก็ขนาดของถุงนี้นะครับ อยู่ที่ หกสิบเก้า สตางค์นะครับ ช่วงที่ผมซื้อครับ หกสิบเก้า สตางค์ต่อโปรตีน หนึ่ง กรัมนะครับ ถือว่าถูก มากๆเลยครับ สรุปแล้วครับ ตัวนี้ก็ใช้ Whey Protein Concentrate เป็นส่วนผสมหลัก แต่ก็มี Isolate ด้วยครับ มันจะเป็นตัว unflavored นะครับ ไม่ได้มีการแต่งกลิ่นแต่งรสนะครับ ซึ่งดีมากสำหรับใครที่ต้องการเอาไปทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กซีเรียลบราวนี่เค้กคุกกี้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เลยจบ ใครที่อยากจะได้ Whey Protein นะครับ Whey Protein Baam แดงนะครับ แน่นอนต้องเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิตเวย์ ดอท คอม ครับ โอเค ผมมีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เปิด notifications ใครมีคำถามทิ้งไว้ข้างล่าง แล้วก็เจอกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ